ของเล่นต้องแบ่งกัน อุ้ย อายุดึง อุ้ย ไหนทำหน้ายังไงนะคะยูทำหน้ายังไง ดึงเหรอ อุ้ย โอ้ เออมวยแล้วอู้พี่เอาอันเดียวเองค่ะ อันเดียว แบ่งกันใช่ค่ะ แบ่งกัน ใช่ของเล่นต้องแบ่งกัน อุ้ย อายุดึง อุ้ย ไหนทำหน้ายังไงนะคะยูทำหน้ายังไง ดึงเหรอ อุ้ย โอ้ เออมวยแล้วอู้พี่เอาอันเดียวเองค่ะ อันเดียว แบ่งกันใช่ค่ะ แบ่งกัน ใช่ของเล่นต้องแบ่งกัน อุ้ย อายุดึง อุ้ย ไหนทำหน้ายังไงนะคะยูทำหน้ายังไง ดึงเหรอ อุ้ย